แฟนเก่าปุณปะ
เออที่มันตามพวกเรามาก็พองี้วะ ว่าใช่
อืม
เออ
สวัสดีค่ะ พี่พายอาค่ะศิษย์เก่าโฮลีคอนแวนต์รุ่น ห้าสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิมโรสค่ะศิษย์เก่าโฮลีคอนแวนต์รุ่น ห้าสิบเจ็ด เหมือนกันค่ะ โอ้โห คนเยอะมากวันนี้ รู้เลยวันนี้จะต้องเป็นไฮไลท์งาน Open House ของเราแน่นอน
อืม แล้วปีนี้จะมีคอนเสิร์ตแบบรุ่นเราไหมนะ
บอกเลยว่ามีแน่นอนค่ะ แล้วก็รับรองว่าต้องสนุกแน่ๆ เพราะว่าวงจาก Friday College จะมาเล่นเหมือนของรุ่นเราเลย โอเค งั้นขอเชิญพบกับ Friday Band สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ
สวัสดีครับสาวๆโฮลี่
ผมน็อตครับร้องนำครับ สวัสดีครับอาร์ตครับกีตาร์ครับ
สวัสดีครับเปาคุงครับกีตาร์ครับ
สวัสดีครับฟินนี่ครับมือกลองครับ
สวัสดีครับเบนจินจูเนียร์ครับเล่นเบสครับ สวัสดีครับภูมิมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับผมเงาะเขย่าไข่ครับนี่ครับเล่นทำพลีนครับ
หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวงของเรานะครับ
ทุกคนเหนื่อยกันยังครับ อืม ถ้ายังไม่เหนื่อยเนี่ยงั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับประธานชมรมเราหน่อยได้ไหมครับ
กูเหรอ
ขอแบบคนที่นู่นครับ
สวัสดีครับ ทุกคนที่นี่เคยมีความรักกันบ้างไหมครับ แล้วทุกคนสมหวังกันบ้างไหม แล้วถ้าวันนี้ทุกคนยังไม่สมหวังอ่ะ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าความรักมีจริง อยู่ที่มันจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วครับ
รักนั้นคือดวงตะวันในยามเช้า ถึงแม้ตอนนี้จะมืดอยู่ ยังไงก็รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะพบมันที่ตรงนั้น หรือรักเป็นเพียงแค่ลมที่ผ่านไป ผ่านมาทำเหมือนให้หัวใจ อบอุ่นอ่อนไหวเพียงชั่วคราวแล้วก็เลยไป เอ๊ะเอ๊ะ
ให้ปุณ มึงเคยคิดปะ ถ้าวันนั้นงบชมรมกูไม่ถูกตัดอะ มึงกับกูจะเป็นยังไงวะ
เธอรู้ไหมว่ามีฉันเฝ้ารออยู่
ไม่อยากคิดเลยอะ ตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว
อยากรู้ว่าเธอรอที่จะพบกัน อยากรู้เธอรอที่จะพบฉันเฝ้านับเวลาทุกวินาทีอย่างฉันไหม เก็บรักเพื่อรอจะพบเธอมาเนิ่นนาน
พี่ปุณมา
มันมากมายจนล้นใจอย่าปล่อยให้ฉัน
ถ้ามองขนาดนี้เนี่ย ลองด้วยกันเลยไหมครับ
จับมือฉันแล้วเดินเคียงกันไปไม่ต้องกลัวสิ่งใด เดินค้นหาคำตอบด้วยกันไหมอีกไม่นานเธอจะรู้ว่าความรักมีจริง
ไอ้น็อต มึงเล่นเฮียอะไรกูขอด่าก่อน อ้าว ก็คิดว่าอยากให้พี่ปุณขึ้นไปด้วย
ไอ้น็อต คราวหน้าจะทำอะไรอ่ะบอกกูก่อนนะเว้ยกูเปลี่ยนคีย์แทบไม่ทัน
เฮ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไร
ถามจริงนะพี่ พี่กะจะแสดงความเป็นเจ้าของเหรอ
เฮ้ยมึงมึงด้วยเฮ้ย
แปลว่าพวกมึง
อ้าว
เอ๊ะไอ้นี่ กูก็ว่าเงียบๆนั่งแกะขนมให้เด็กนี่เอง
ถ้ามึงวางขนมไว้ไม่แกะน้องมันจะกินยังไง
เอามาพี่โอมแกะเอง โอ้โห
ทุกคน ขอบคุณมากเลยนะวันนี้สนุกมากเลย
ยินดีครับ ขอบคุณเหมือนกันนะที่ชวนเรามา
ไอ้เป่ากูถามจริง วันนี้มึงได้ไอจีสาวไปกี่คนละแบ่ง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 มาแบ่งมา
ไม่ยอม
แบ่งมาแบ่งมา
เรามีของที่ระลึกให้ทุกคนด้วยนะเป็นพวงกุญแจที่ว่าเราทำกันเอง
โอ้ย เฮ้ยกูขอเฮ้ยเฮ้ยของมึงเฮ้ยจะพากูทำไม
ราคาหยิบเอาของ จีนให้ตัวนี้
นี่ กูจับมาให้มึงแล้ว
งั้น เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร เธอ ให้ยูริเข้ามาได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอกโน่ นี่ห้องชมรมดนตรีห้ามคนนอกเข้า
งั้นเรากลับกันเลยไหมนี่ก็เย็นละ
เออได้ ง่วงละ
เออเราโน่ไม่อยู่กินอะไรต่อก่อนเหรอ
โนไม่ว่างหรอกครับ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็คิวเต็มแล้ว
มีอะไรเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องของเด็ก
อ้าว เรื่องของผมอ่ะพี่ยังยุ่งได้เลย
ไอ้เงาะ เก็บของกลับโรงเรียน ไป
คิวอะไรวะ
เออกลับก่อนเดี๋ยวกูบอก ไป
อะไรของมึงเนี่ย
ไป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  เออไปก่อน ไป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 
เฮ้ยโน่ เดี๋ยวเราไปส่งเอง
โน่มานี่ เพื่อนเราเดี๋ยวเราดูแลเอง
แต่นี่เป็นแขกของเราเราดูแลเองได้
งานจบแล้วเลิกอินเนี่ยเราอยาก
ยูริ
โน่มาเร็ว โอ้ โน่ อืม
ไปกับกู เดี๋ยวผมดูแลโน่เอง
เพราะแกนั่นแหละ
อยากไปส่งโน่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกยู
เป็นสิ
อ้าวน้องๆยังไม่กลับอีกหรอ
อ่ะกำลังจะกลับแล้วค่ะ
หรือว่านั่งรอใครนะ
คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า
พี่ดูออกเลยเหรอ
โอ้โหรุ่นเราก็เป็นอย่างเงี้ยแหละตอนที่เราเด็กๆอะเนาะ
พี่เคยจีบเด็กไฟได้เหรอ แล้วจีบติดไหมพี่ทำยังไงอ่ะ
อืมยังไงดีล่ะก็อยู่เฉยๆเขาก็มาเองอะ
แต่ถึงเขาจะไม่มาก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าข้างนอกก็มีผู้ชายหล่อๆเยอะเลย
จริงจำไว้ Friday ไม่ใช่พ่อ
ไม่ต้องงอให้มากหรอก
โอ้โห
เออรู้แล้วก็รีบกลับบ้านไปดูแลตัวเองใช้ชีวิตของตัวเองบ้างเนาะ
อืม
ไปละไปละอ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยใครเอาเนื้อมาย่างเตานี้วะ
ไอโอมกูเห็นนะ
นี่มันผักบุ้งไม่ใช่เนื้อไอ้ควาย
เลยผู้พ่อมึงนี่
โอ้เนื้อชิ้นเดียวเจ้าแม่กวนอิมไม่ด่ามึงหรอก
น็อตเปลี่ยนกระทะให้หน่อยได้ปะ
มึงจะรังเกียจอะไรวะ
เนื้อมันเหม็น กูชอบเนื้อ
โอ้เจ้าของร้านอ่ะมาเสิร์ฟเองเลยเหรอ
นี่ไม่ใช่ร้านกูนี่ร้านเตี่ยกู
เฮ้ยแล้ววันนี้มีดนตรีสดปะวะ
วันนี้ไม่มีอ่ะพี่อ่ะวันนี้นักร้องเขาลา
ไอ้เงาะลงไปเสร็จกูเออเธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร
อ่ะ โอ้
เฮ้ยมึงได้กินบ้างเนี่ย
กินกินไปเรื่อยเอาหมูสามชั้นไปจะได้เพิ่มคอลลาเจน นี่เพิ่มคอลลาเจนต้องอันนี้เว้ย
เฮ้ยเปา
เฮ้ย
หนูว่าเป็นมะเร็งหรอก
กูก็ตายหรอก อะไรออก อะไรสุกแล้วเอามาให้กู
มีส้นตีนกูเนี่ยสุกจะแดกไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แม่พี่สอนไงอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูมานะ
โน่ ไหนไหน มึงก็ชอบกู กูก็ชอบมึง งั้น